สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นทองมหาชน เลขเด่นทองมหาชนงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นทองมหาชนงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า ที่เอาเลขเด่นทองมหาชนมาให้ท่านผู้ชมรับชมกัน เพราะว่างวดที่แล้วของเขาก็เข้าเนาะ ก็เลยเอามาให้ชม เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ อันนี้ก็คือเลขเด่นทองมหาชนเลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัว เต็งโต๊ดเนาะ ท่านชอบหรือไม่ 3 ตัวเต็งโต๊ด เลขมาแรงมา 6 แล้วก็มา 1 มา 6 แล้วก็มา 1 สองตัวนี้ต้องเข้า ต้องมา 1 ตัวเนาะ 6 กับ 1 ต้องมา 1 ตัว มาดูเลขหลวงตาแก้วนะคะ เลขหลวงตาแก้วนี้มา 4 มา 6 นะคะ แล้วก็มา 1 4 6 1 หลวงตาแก้ว สามตัวนี้ก็ต้องเข้านะคะ เข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ 4 6 1 ทิศทางรวยก็มา 4 เช่นกันนะคะ เด่น 4 ก็ตรง มาตรงกันกับมาตามนัดเนาะ นี่ งวดวันที่ 17 นะคะ ทิศทางรวยเขามาตรงกัน งวดที่แล้วมา 1 ออก 51 งวดนี้มา 4 นะคะ มา 4 หลวงตาแก้วนี้มา 48 นะคะ แล้วก็ 40 เลขเด่นทองมหาชนตัวเด่นของเขาจะเข้านะคะ โดยเฉพาะ 2 ตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะ 2 ตัวนี้ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ 6 กับ 1 เซียนเหนือเมฆนะคะของทองมหาชนเนาะ เซียนเหนือเมฆมา 18 19 นะคะ เต็ง 1 เซียนเหนือเมฆเต็ง 1 อนุชามหาชน เด่น 3 นะคะ จ่าเขากวดเด่น 6 โดยเฉพาะเลข 61 นะคะ 61 รองลงมาก็เป็น 64 นะคะ ฟ้ามหาโชคเด่น 5 มี 25 กับ 95 นะคะ องค์อิน 1 มาตรงกันกับเซียนเหนือเมฆเนาะ เซียนเหนือเมฆเข้ามา 1 เช่นกันนะคะ นี่ 1 1 บนนะคะ บนมา 1 หรืองวดนี้จะเป็น 17 หรือไม่นะคะ งวดนี้จะเป็น 17 หรือไม่ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ ส่วนโชคอมรมา 4 5 แล้วก็ 7 นะคะ ส่วนมากแอดจะเอาตัวนี้ไปพิจารณานะคะ เลขขุนศึกนะ เลขขุนศึก เลขขุนศึกนั้นบนมา 6 มี 65 กับ 67 ท่านเอาไปเสี่ยงเลยจ้า เลขเด่น 6 แอดคิดว่ามาแน่นอนนะคะ ส่วน 1 ตัวเด่นของเขา งวดที่แล้วก็เข้านะคะนี่ งวดที่แล้วก็เข้า เลขเด่นทองมหาชน งวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้มา 15 กับ 17 เนาะ มา 15 กับ 17 องค์อิน 1 ก็มา 1 เช่นกันนะคะ แต่ว่าล่างมา 9 เนาะ อาจารย์พิชิตเลขก็มา 7 นะคะ มาดู ส.เพชรสยามมาไม่เหมือนเพื่อน มา 8 ล่างมา 7 อันนี้มา 6 นะคะ ล่างมา 4 หลวงตาจันทร์ ส.เพชรสยามบนมา 8 นะคะ ล่างมา 7 หลวงตาจันทร์บนมา 6 ล่างมา 4 ก็มาตรงกันกับคัมภีร์นพเก้าเนาะ นี่ คัมภีร์นพเก้า คัมภีร์นพเก้า 1 มา 6 มี 69 60 แล้วก็ 68 68 นี้เป็นเลข พ.ศ. ใหม่เนาะ แล้วก็เลขล่างงวดที่แล้วเข้านะคะ 51 งวดนี้มา 9 นะคะ แต่ว่าแอดว่าตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ หรือไม่ก็จะเป็น 16 17 นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าบนมา 6 เนาะ นี่จะเป็น 67 ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู ระหว่างขุนศึกนะคะ เพราะว่าขุนศึกนี้เข้ามา 6 ซึ่งมาตรงกันกับคัมภีร์นพเก้าเนาะ นี่มา 6 งวดนี้ 6 มาแรงนะคะ 6 มาแรงมาก ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ 6 มาแรง หลวงตาจันทร์ก็มา 6 นะคะ หลวงตาจันทร์ก็มา 6 นี่ค่ะ สรุปแล้วเลขเด่นบนของทองมหาชนนั้นมา 6 นะคะ มา 6 นี่ค่ะ มา 6 อาจจะเป็น 61 หรือ 67 68 ก็ได้นะคะ แอดคิดว่าแบบนี้คงมาแบบนี้เนาะ นี้ก็คือเลขเด่นของเขานะคะ 61 67 แล้วก็ 68 นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ